สวัสดีครับ ผมชื่อมิกกี้ครับผม มีพาผมออกมาเดินเล่นที่สนามหญ้าครับ นิ่งเลยลูก ชอบไหมเอ่ย ชอบไหมคะ โอ้ยตัวกลมมากเลยเนี่ย เหมือนไอติมถ้วยเลยอ่ะ <laughs> เหมือนก้อนไอติมที่อยู่ในถ้วยเลยลูก ดูสิ หนูคือแฮมสเตอร์ใช่ไหมลูก หนูคือแฮมสเตอร์หรือเปล่า ทำไมนั่งนิ่งเลยลูก ห หนูไม่ชอบเหรอ หนูชอบหรือเปล่าเนี่ย มีพาออกมาเล่นข้างนอกเนี่ย หนูชอบหรือเปล่าครับ หืม อ๋อ มิกกี้ มิกกี้ลูก มิกกี้ครับ มิกกี้ อ้าวลูก ลูกนิ่งสนิทเลยลูก มิกกี้ มิกกี้ลูก ทำไมนิ่งดิดอ่ะ ใครแกล้งหนู ใครแกล้งหนู บอกมีสิ ใครแกล้งหนูเนี่ย ใครหยิบหนูออกมาจากชามอาหารครับ นี่ไงเขาได้ยินเสียงนกหรือเปล่า ใช่ไหม หนูได้ยินเสียงนกใช่ไหมลูก หืม อ่ะ เราเดี๋ยวเราเราเข้ากรงกันไหม เราเข้าบ้านสำรองเราไหม เอาไหมครับ หืม พอยังเล่นพอหรือยัง มีจะได้พากลับเข้าบ้านนะ พอยังครับ หืม พอหรือยัง อยากออกมาอีกไหม ถ้าเบื่อแล้วเดี๋ยวมีจะพากลับเข้าบ้านนะครับ นี่ไงแม่ว่าเขาจะต้องได้ยินเสียงนกแน่เลยเนาะ
อันนี้เขาเบียโนเหรอคะ
ใช่ เขาแบบ นานๆจะพาออกมาทีเขาก็จะแบบ อุ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ย ที่นี่ที่ไหนไม่เห็นเหมือนบ้านหนูเลย
มีตัวยาวที่สุดค่ะที่สุดใจขอรู้ตัก
ขอผมสำรวจหน่อยนะฮะ
อะไรที่ไหนคะ